มันจัดว่ะเล่นกับ XD โคตรหนุกเลย มันมาก พูดตรงมันมาก หนุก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  หนุกหนุกหนุกจัดเลย พูดตรงหนุกมาก ต่อให้แพ้ไปผมก็ไม่เสียใจนะพูดเลยผมบอกเลย แพ้ไปไม่เสียใจเลยอะ เต็มที่แล้วอะ ตำรวจเก่งตำรวจโหดตำรวจโหด <coughs> ตำรวจโหดมาก แตกต่างจากครั้งก่อนเลยครับตำรวจรอบนี้แบบตึงปี๊ะ ตึงปี๊ะ ตึงเปี้ยเลย มาพวกเรารวมกันพวกเรารวมกันพวกเรารวมกัน เด็กๆเด็ก
รถได้พี่เก็บรถอย่าเอา
ก่อนจะแยกย้ายสนุกมากทุกคน วันนี้ทำดีแต่เจอกับ XD รอบหน้าเนี่ยเอาเหมือนเดิมนะน้อง
วันนี้ผมขอโทษทุกคน
ที่จะแยกย้าย
ไม่เป็นไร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 เว้ยมันพลาดได้
ได้เท่าไหร่ลงมาเท่าไหร่ลงมาเท่าไหร่
มึงลงเท่าไหร่ไม่กูไม่สนกูไม่สนว่ามึงพลาดหรือไม่พลาดตอนเนี้ยมึงอ่ะบอกแล้วว่ามึงเอาย้อนหลังมาให้ดูมึงเปิดให้ดูแค่นั้น
เดี๋ยวผมตัดลง
ไม่เป็นไรไม่ซีเรียสเราชนะไว้น้อง
มา
มันบอกมันแทงไป500ลงน้ำ9ได้450เนี่ย
ไอ้ดูอยู่เอาสกายมาหมอบดิเอาสกาย
กายมึงหมอบก่อนเลยกายมาดิ
บอกมันหมอบดิ
กายมึงหมอบดิ
ไปไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยวางอีพีอ่ะมึงคุยมึงขึ้นไปข้างหน้าเลย
ไอ้ตะกายมานี่ดิไปข้างหน้าดิน้อง
กายไปคุยเลย
คุยเลย
กายมาคุยเลย
มึงคุยเลย
แทงไป300ครับลุง
โอ้โหเหี้ยแทงซะเยอะเลยสัตว์
มีมึงไปจอดรถดีๆ
กายไปคุยกายไปคุย
กายไปคุยไปเหี้ย
ไป
พี่กายเคยเลยพี่ชาย
พี่กายนำทับดีนำทับดีนำทับดี
กายนำทับดีกาย
กายอ้าปากดิกายอ้าปากดิ
คุยเลย
พี่กายอย่าหานะเว้ยพี่
ปรับใหม่เหมือนเดิมก่อน อ๋อ69 69แล้วก็ เซตใหม่ ตรงไหนวะเนี่ย ครึ่งหนึ่งโอเค
ลุงสนุกมากครับลุงวันนี้ขอบคุณลุงมากๆเลย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ขอบคุณนะครับวันนี้ ก็เต็มที่มากๆเลยครับ ก็หวังว่าจะ
เป็นเกียรติอย่างยิ่งน้องซอ
ได้ครับพี่
พวกพี่เล่นกันแบบเต็มที่อะไรที่ล่วงเกิน
เต็มที่ไม่แต่ว่าไฟสุดท้ายต้องบอกงี้ว่าบอกให้เพื่อนเปิดตากันเล่นละตอนแรกปิดตากันเล่นอยู่
ใช่
ครับเก่งแล้วครับเก่งมากๆแล้วครับ
แล้วก็บางคนยังใส่กุญแจมือด้วยโอซีนะใส่กุญแจมือแบบเล่นกันแค่มือเดียวอย่างนี้ด้วยนะ ต้องตะกี้ต้องคือปลด
ไพ่หลังได้ยังพี่
จะออกได้แล้วออกได้แล้ว
แล้วงี้ใครเล่นด้วยครับเนี่ย
นั่นแหละครับมันเป็นอย่างนั้นเอาล้อเล่นล้อเล่น
สนุกมากครับสนุกมันมาก
ล่วงเกินทางดาวเทาไปก็ทางพวกเราแฟมิเลียขอประทานอภัยด้วยนะครับผมทางวาจาแล้วก็การกระทำเลยนะครับขอบคุณครับน้อง
แล้วก็ขอบคุณมากๆเลยครับ
ขอบคุณครับโอเลเชต ไหนไม่เหนียวเนี่ย เอาไงให้เจ๊ มาโอ้ยใครเป็นไรอ่ะ มา ตอนนี้พี่เล่นโรอะไรเนี่ยชื่ออะไร
ไปพวกเรามารวมนี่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 
แฟม
ไปเตรียมตัวเตรียมตัวแข่งรอบหน้าวันนี้พักผ่อนทุกคนทำดีมากเหลือไอ้เหี้ยสกายไอ้เหี้ยสกายทำเหี้ยคนเดียว
ลุงเอาสกายไปร้องเพลง
ลงกลุ่มลุงลงกลุ่มลุงกลุ่ม
โอเคลงกลุ่ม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 
ผมครับผมครับ
ไปแยกย้ายทุกคนฝันดีฝันดีสนุกมากเอามา
ใครครับหลับให้หลับครับ
เดี๋ยวพาใครจะไปต่อนะครับเดี๋ยวผมเลี้ยงเด็กเอ็นที่ผับนะครับผมมีตังค์อยู่นะ
พี่พรุ่งนี้พักสักวันสิพี่
เฮ้ยพรุ่งนี้พัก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 ตัวแข่งพักเลยตัวแข่งพักตัวแข่งพัก ที่เหลือมารันเหมือนเดิม
ลุงครับผมน่าจะลาสักช่วงหนึ่งครับช่วงย้ายบ้าน
โอเครีบมารีบมารีบมามีอะไรทักมาเป๊ปมีอะไรช่วยเหลือทักมา
ได้ครับได้ครับพี่ได้ครับพี่
พี่เป๊ปมีอะไรเรียกนะ
ได้ครับป้าขอบคุณมากครับวันนี้
ไปพักไปพัก ไม่รู้อ่ะ ไป เฮ้ยสกอร์เท่าไหร่อ่ะสกอร์เท่าไหร่อ่ะสกอร์เท่าไหร่อ่ะ เฮ้ยมึงไงไปถามคนนี้สกอร์เท่าไหร่อ่ะ เบลลี่
20-5มั้งลุง
เราแพ้ป่ะเราแพ้ป่ะมึงถามดิว่าเราแพ้ด้วยป่ะเราแพ้ไหมเนี่ยสรุปเราแพ้ป่ะเนี่ยคุยไปคุยมาไอ้เหี้ย
โดนตัดแต้มบี
เอาผมโดนตัดแต้มเท่าไหร่ครับผมแพ้ป่ะเนี่ยผมลืมถาม
เรื่องแต้มเดี๋ยวทางเพจกลางจะอัปเดตสกอร์อีกทีครับลุง
โอเคแต่ตอนนี้ผมชนะใช่ไหม
อ้าว
ณตอนนี้คือยังสกอร์เป็น
เอาแค่ณตอนนี้ใช่ไหมที่ชนะน่ะ
ใช่ใช่ครับ
สกอร์เท่าไหร่นะ
เดี๋ยวสกอร์ real time จะอัปเดตอีกทีทางเพจครับ
ตอนนี้สกอร์20 ต่อเท่าไหร่ครับ
เมื่อกี้เดี๋ยวแป๊บนึงผมถามสภาก่อนเมื่อกี้สกอร์เท่าไหร่นะ20-5ครับ
โอเคโอเคโอเคไป เหนื่อย